สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประวัติ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของบุคคลสำคัญ ที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต เพื่อพบกับชายผู้มองเห็นอนาคต และสร้างอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาคือ Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อินเทอร์เน็ตยังเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่คุ้นเคยสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่มีชายคนหนึ่งที่มองเห็นศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมัน เขาคือ Jeff Bezos ผู้มีตำแหน่งการงานที่มั่นคงในวอลล์สตรีท แต่กลับตัดสินใจลาออกเพื่อทำตามความฝันของตัวเอง ความฝันที่จะสร้างร้านค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเริ่มต้นจากสิ่งธรรมดาที่สุดอย่างหนังสือ เรื่องราวของ Jeff Bezos ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของความสำเร็จทางธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ การให้ความสำคัญกับลูกค้า และการกล้าเสี่ยงเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของชีวิตผู้ชายคนนี้ ตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็ก การก่อตั้งบริษัทในโรงรถ ไปจนถึงการเป็นมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก บทที่ หนึ่ง ชีวิตในวัยเด็กและการสร้างฐานคิด Jeff Bezos หรือชื่อเต็มว่า เจฟฟรีย์ เพรสตัน เบโซส เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่เมืองอัลบูเคอร์คี รัฐนิวเม็กซิโก เขามีความเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เด็ก และแสดงความสนใจในวิทยาศาสตร์ และสิ่งประดิษฐ์อย่างชัดเจน เขาชอบการรื้อสิ่งของต่างๆ เพื่อดูว่ามันทำงานอย่างไร และมักจะสร้างสิ่งประดิษฐ์แปลกใหม่ขึ้นมาเสมอ ชีวิตของเจฟมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เมื่อแม่ของเขาแต่งงานใหม่กับชายชาวคิวบา ชื่อมิเกล ไมค์ เบโซส ซึ่งไมค์ได้เข้ามาเป็นพ่อเลี้ยงที่ดี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเจฟในหลาย ๆ ด้าน ครอบครัวของเขาให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างวิธีคิดแบบนักแก้ปัญหาให้กับเขาในอนาคต เจฟเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน และจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยม ในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและวิทยาการคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นเขาได้ทำงานในวอลล์สตรีทและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว จนได้ตำแหน่งรองประธานอาวุโสที่บริษัท ดี อี Shaw and Co ในวัยเพียง สามสิบสอง ปี แต่ถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงและมีรายได้สูง เขาก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิต บทที่ สอง การเดิมพันครั้งใหญ่ จากโรงรถสู่ Amazon ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Jeff Bezos ได้เห็นรายงานที่ระบุว่า อัตราการเติบโตของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นถึง สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปี ตัวเลขนี้กระแทกใจเขาอย่างแรง และทำให้เขาเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตคืออนาคตของธุรกิจค้าปลีก เขาจึงตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงในวอลล์สตรีทและเดินทางไปรัฐวอชิงตัน เพื่อเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาได้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่าคาดาบราซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็น Amazon โดยเริ่มต้นจากโรงรถที่บ้านของเขาเองในเมืองเบลวิลล์รัฐวอชิงตัน และที่สำคัญที่สุดคือ เขาตัดสินใจที่จะขายหนังสือเป็นสินค้าชนิดแรก เพราะเป็นสินค้าที่มีจำนวนมาก และสามารถจัดเก็บข้อมูลได้ง่ายที่สุดในยุคนั้น ในยุคที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจการซื้อของออนไลน์ Amazon ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งการขาดแคลนเงินทุน การแข่งขันจากร้านหนังสือยักษ์ใหญ่อย่าง Barnes and Noble และ Borders แต่ Jeff Bezos มีปรัชญาการทำธุรกิจที่แตกต่างออกไป เขาให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรก และเน้นการสร้างการเติบโตในระยะยาว มากกว่าการทำกำไรในระยะสั้น เขาลงทุนอย่างมหาศาลในการสร้างคลังสินค้าที่ทันสมัย ระบบโลจิสติก และเทคโนโลยีที่จะทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการซื้อของ
บทที่ สาม จากร้านค้าสู่จักรวาล Amazon เมื่อ Amazon ประสบความสำเร็จในการขายหนังสือ Jeff Bezos ก็เริ่มขยายสินค้าไปยังประเภทอื่น ๆ อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นซีดีเพลง วิดีโอ ของเล่น และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ จนกลายเป็นร้านค้าทุกอย่างที่ผู้คนสามารถหาซื้ออะไรก็ได้บนแพลตฟอร์มของเขา แต่ Amazon ไม่ได้หยุดอยู่แค่อีคอมเมิร์ซ Jeff Bezos มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่านั้น เขามองเห็นว่าโลกธุรกิจกำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคของเทคโนโลยีคลาวด์จึงได้ก่อตั้ง Amazon Web Services เอ ดับเบิลยู เอส ขึ้นในปี สองพันหก ซึ่งกลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาล และเป็นผู้นำในวงการเทคโนโลยี นอกจากนี้ Amazon ยังได้เปิดตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะเป็น Kindle ที่ปฏิวัติการอ่านหนังสือ หรือ Alexa ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำให้บ้านของเราฉลาดขึ้น Amazon ยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจไปยังวงการอื่น ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งการผลิตภาพยนตร์ Amazon Studio การซื้อกิจการซูเปอร์มาร์เก็ต Whole Foods และการลงทุนในธุรกิจขนส่ง ปรัชญาการทำธุรกิจของ Jeff Bezos ที่เน้นการคิดระยะยาว การให้ความสำคัญกับลูกค้าอย่างหมกมุ่น และการสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้ง ได้ทำให้ Amazon ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก และทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ บทที่ สี่ ความท้าทายและการเดินทางสู่อวกาศ แม้จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตของ Jeff Bezos ก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป Amazon ต้องเผชิญกับคำวิจารณ์มากมาย ทั้งในเรื่องของสภาพการทำงานของพนักงานคลังสินค้า การผูกขาดตลาด และบทบาทของเขาในฐานะมหาเศรษฐี แต่ Jeff Bezos ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป และตัดสินใจทุ่มเทให้กับอีกหนึ่งความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขา นั่นคือการสำรวจอวกาศ เขาได้ก่อตั้งบริษัท Blue Origin ในปี สองพัน โดยความมุ่งมั่นที่จะทำให้การเดินทางสู่อวกาศเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนในอนาคต เรื่องราวของ Blue Origin ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอวกาศ แต่เป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นอกโลกในอนาคต ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Jeff Bezos ได้ประกาศก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Amazon เพื่อไปทุ่มเทให้กับโครงการอื่น ๆ ที่เขาสนใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Blue Origin หรือการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศโลก นั่นคือการแสดงให้เห็นว่าชีวิตของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การสร้างอาณาจักรธุรกิจ แต่ยังรวมถึงความพยายามที่จะสร้างอนาคตให้กับมนุษยชาติด้วย
จากการเริ่มต้นธุรกิจในโรงรถ สู่การสร้างบริษัทที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ เรื่องราวของ Jeff Bezos คือบทพิสูจน์ถึงพลังของวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ เขาคือสถาปนิกผู้สร้างอาณาจักรแห่งอีคอมเมิร์ซและเทคโนโลยีคลาวด์ซึ่งเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราซื้อของ ทำงาน และใช้ชีวิตไปตลอดกาล และแม้ว่าเขาจะก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำสูงสุดแล้ว แต่ชื่อของเขาก็จะยังคงถูกจดจำในฐานะผู้สร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ สำหรับวันนี้รายการเปิดประวัติต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับ